สวัสดีครับทุกคนผมเกียร์นะครับในช่อง Gear Pannawat ถ้าเราเจอกันครั้งแรกผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้เจอกันบ่อยๆครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องกล้ามหลังครับผมทำยังไงให้กล้ามหลังเป็นทรงแบบตัว V เวลาถ่ายรูปออกมาให้ดูสวยทำยังไงและคลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นโดยเฉพาะคนผอมนะเพราะโดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนผอมมากผมผอมมาตั้งแต่เด็กเลยก่อนที่ผมจะออกกำลังกายเนี่ยผมเหมือนคนขาดสารอาหารเลยคือผมผอมมากจริงๆผมจะมาบอกว่าทำยังไงให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันดูมีทรงหลังที่สวยขึ้นแบบหลังมันเป็น V มากขึ้นตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้หลังสวยหลังกว้างอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเวลาถ่ายรูปออกมามันสวยมันอยู่ในเกณฑ์ถ่ายรูปสวยและผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายหลายคนที่อยากจะมีหลังที่เป็นรูปทรงตัว V สวยงามผมจะมาบอกประสบการณ์ของผมว่าผมทำยังไงโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เชิงวิชาการในการออกกำลังกายในการเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อแบบไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะขนาดนั้นแต่อย่างน้อยผมมีประสบการณ์และผมได้ลงมือทำมาแล้วว่าทำยังไงให้ตัวเองมีกล้ามเนื้อหลังที่สวยขึ้นและเป็นทรงมากขึ้นคือตอนนี้เนี่ยผมต้องแบ่งคนดูเป็น2ประเภทก่อนประเภทแรกเนี่ยคือคนที่อยากจะมีกล้ามเนื้อหลังที่สวยงามแต่ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยไม่ได้เริ่มออกกำลังกายเลยถ้าคุณเป็นคนประเภทนี้กล้ามเนื้อของคุณยังไม่ได้มีการใช้งานกล้ามเนื้อคุณยังไม่ได้รับการกระตุ้นคุณต้องเริ่มออกกำลังกายครับผมต้องเริ่มต้นออกกำลังกายและคนอีกประเภทหนึ่งก็คือออกกำลังกายแล้วแต่กล้ามเนื้อเนี่ยไม่พัฒนากล้ามเนื้อไม่สวยขึ้นเลยกล้ามเนื้อไม่เป็นทรงอ่ะคืออยากมีกล้ามหลังที่มันเป็นทรงแต่กล้ามเนื้อไม่พัฒนาเลยถ้าคุณอยู่ประเภทนี้แสดงว่าต้องมีอะไรผิดพลาดในโปรแกรมการออกกำลังกายของคุณต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแหละไม่งั้นเป้าหมายของคุณอ่ะมันก็จะเห็นผลแล้วก็ผมแสดงว่าคุณต้องมีอะไรที่ผิดพลาดในโปรแกรมการออกกำลังกายของคุณนะต้องไปหาดูว่ามีอะไรและต่อไปเนี่ยผมจะเริ่มบอกว่าผมทำยังไงให้กล้ามของผมเนี่ยมันเป็นทรงสวยขึ้นมาจากคนที่ผอมมากๆนี่คลิปนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนผอมเลยนะทำยังไงขั้นแรกสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยคือคุณต้องออกกำลังกายให้ถูกต้องออกให้ทุกส่วนออกให้ถูกต้องออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่แบบอยากมีกล้ามหลังเว้ยออกแต่หลังปักปักปักอยากมีซิกแพคไปออกซิกแพคคุณต้องลบความเชื่อนั้นออกไปลบออกไปเลยครับผมอยากมีกล้ามหลังที่สวยก็ต้องออกทั้งร่างกายครับผมต้องออกทั้งร่างกายแต่เน้นกล้ามเนื้อที่ทำให้หลังของคุณสวยขึ้นเล่นทั้งร่างกายออกกำลังกายทั้งร่างกายถ้าคุณออกแค่กล้ามหลังอย่างเดียวมันก็ดีมันก็ดีกว่าไม่ได้ออกเลยแหละแต่ถ้าคุณอยากมีรูปร่างที่สวยงามอยากมีร่างกายที่สวยงามคุณต้องออกทั้งร่างกายและออกให้ถูกต้องด้วยคุณต้องไปศึกษาวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องเล่นท่าให้ถูกต้องโฟกัสให้ถูกจุดอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องไปศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจเลยนะโฟกัสยังไงให้ถูกต้องไปค้นหาได้เลยแบบ list ไว้เลยว่าต้องไปศึกษาอะไรบ้างโฟกัสยังไงให้ถูกต้องการคุมอาหารก็สำคัญครับผมและเวลาพูดถึงการคุมอาหารหลายๆคนมักจะคิดว่าเราต้องอดอาหารเรากินของหวานไม่ได้เราต้องกินแต่อกไก่ จริงๆการคุมอาหารมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับผมเราไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปบ้างเราใช้พลังงานกี่แคลอรี่ต่อวันและเราเผาผลาญไปกี่แคลอรี่ต่อวันอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องรู้เราไม่ต้องคุมแบบเป๊ะๆๆแบบนักเพาะกายอะไรขนาดนั้นแต่เราต้องไปศึกษาถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อเรากินอะไรให้กล้ามเนื้อมันขึ้นเพราะว่าบางคนเนี่ยออกกำลังกายหนักมากแต่ไม่รู้เรื่องอาหารเลยไม่รู้สักนิดเลยกล้ามเนื้อมันก็ไม่ขึ้นครับผมเราต้องอัดอาหารเข้าไปด้วยนะอัดโปรตีนอัดคาร์โบไฮเดรตอัดอาหารเข้าไปด้วยเพราะบางคนเนี่ยอยากจะคุมอาหารก็ไม่กินอะไรเลยมันก็กล้ามเนื้อไม่ขึ้นครับผมจริงๆคนที่ออกกำลังกายเนี่ยกินเยอะด้วยซ้ำครับผมกินเยอะด้วยซ้ำโอเคเรามาพูดถึงเรื่องกล้ามหลังกันต่อดีกว่านะ topic ของคลิปนี้กล้ามหลังเนี่ยถ้าคุณอยากให้มันสวยเป็นทรงขึ้นมาสิ่งที่คุณต้องเน้นก็คือกล้ามหัวไหล่ครับผมกล้ามหัวไหล่กล้ามหน้าอกนี่หน้าอกส่วนนี้แล้วก็กล้ามหลังส่วนปีกตรงนี้นะครับนี่กล้ามหลังส่วนปีกตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเน้นเลยแล้วก็กล้ามหลังส่วนข้างบนตรงนี้ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเรียกอะไรกล้ามหลังส่วนที่คุณต้องเล่นส่วนประมาณนี้ก็คือคุณต้องโฟกัสกล้ามหลังนั่นแหละโฟกัสกล้ามหลังโฟกัสกล้ามอกแล้วก็โฟกัสกล้ามหัวไหล่ให้มันเด่นขึ้นกล้ามของคุณก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้คุณต้องเด่นในช่วงบนคุณต้องเด่นในช่วงบนถ้ากล้ามเนื้อช่วงบนของคุณเด่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้รูปร่างของคุณเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้มันทำให้คุณเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ทำให้ทรงของกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยสวยขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไปเล่นแค่ไหล่เล่นแค่หน้าอกเล่นแค่หลังคุณต้องเล่นทุกส่วนเหมือนที่ผมบอกต้องเล่นทุกส่วนและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือการ cardio ครับผมการ cardio ก็คือการออกกำลังกายแบบใช้แรงหายใจเยอะทำให้เราเหนื่อย burn ไขมันเผาผลาญออกไปถ้าใครยังไม่รู้ว่า cardio คืออะไรต้องลองไปศึกษาดูครับผมการ cardio สำคัญเหมือนกันอยากหลังสวยเป็นทรง cardio สำคัญครับผม cardio ก็สำคัญเหมือนกันมันจะทำให้กล้ามของคุณเนี่ยคมชัดมากขึ้นมันจะทำให้สุขภาพโดยรวมของคุณเนี่ยดีขึ้นและทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นครับผมถ้าคุณไม่ cardio เลยเนี่ยการออกกำลังกายของคุณมันก็จะไม่ได้มีศักยภาพดึงออกมาเต็มที่คุณต้อง cardio บ้างนะครับและอีกอย่างที่ผมอยากจะแนะนำเลยสำหรับคนที่ออกกำลังกายมาแล้วแต่รู้สึกว่าตัวเองหลังแคบยังหลังแคบเหมือนเดิมเลยคุณลอง pose ดูครับลองฝึก pose ท่าดูว่าหลังของคุณเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาหรือยังเพราะว่าการ pose ท่าก็สำคัญเหมือนกันนะเวลาคุณถ่ายรูปเนี่ยเหมือนตอนผมถ่ายคลิปตอนนี้เนี่ยหลังผมก็ดูปกตินะไม่ได้ดูกว้างอะไรมากมายแต่ถ้าผมถ่ายรูปเนี่ยมันต้องมีการ pose ท่าคุณลองหัด pose ดูก่อนว่ากล้ามหลังของคุณเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วบางคนเนี่ย pose ไม่เป็นเลยจากที่มีกล้ามสวยๆนะกลายเป็นว่าในรูปที่ออกมากล้ามก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นทั้งที่ตัวจริงกล้ามสวยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝึก pose ท่าด้วยนะครับรูปที่ออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นชัดเลยว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วถ้าเรา pose ถูกต้องนะถ้าจะให้สรุปอีกครั้งนะครับคุณต้องออกกำลังกายอย่างถูกต้องคุณต้องเน้นมัดที่ทำให้กล้ามหลังของคุณดูกว้างขึ้นก็คือไหล่หลังส่วนปีกตรงนี้เนี่ยเน้นไปเลยหลังคุณจะกว้างขึ้นมากๆคุณต้องเน้นกล้ามเนื้อส่วนที่ทำให้หลังคุณกว้างขึ้นถ้าคุณอยากจะมีหลังที่เป็นทรงแบบนี้นะและที่สำคัญที่สุดเลยคือวินัยครับผมวินัยเลยคำนี้เนี่ยพูดเกือบทุกคลิปถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพราะว่าการสร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาวัน2วันมันใช้เวลาเป็นเดือนมันใช้เวลาเป็นปีผมใช้เวลาประมาณ6เดือนนะจากที่หลังแคบๆเนี่ยกลายเป็นหลัง ที่กว้างขึ้นมาผมใช้เวลาประมาณ 6 เดือน จากที่หลังแคบให้เป็นทรงนะไม่ได้สวยเลย 6 เดือนเนี่ยผมหมายถึงว่าทรงมันสวยขึ้นนะไม่ได้หมายความว่ากล้ามผมสวยแล้ว คือจาก0ไปจนถึง 6 เดือนเนี่ยกล้ามผมก็ยังไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าจากที่มันแบนๆผอมๆอ่ะมันเริ่มกลายเป็นสามเหลี่ยมใช้เวลา 6 เดือน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมออกกำลังกายมาประมาณ 6 ปีแล้วกล้ามหลังของผมมันก็ไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นเหมือนที่บอกไป แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ถ่ายรูปสวยอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ในเป้าหมายของผมนะถือว่ายอมรับได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำอะไรทำในระยะยาวครับผม ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายเป็นกล้ามหลังกล้ามแขนหรือว่าอะไรก็ตาม เป้าหมายของคุณต้องทำไปในระยะยาวครับผมและอีกอย่างคุณต้องนอนให้เพียงพอด้วย เพราะถ้าคุณนอนไม่พอเนี่ยคุณก็จะกล้ามไม่ขึ้นครับผมต้องนอนให้เพียงพอด้วย คุณต้องมีวินัยให้มากๆ แล้วก็ออกกำลังกายให้ถูกต้อง และถ้าอยากมีหลังที่สวยก็โฟกัสในกล้ามเนื้อส่วนที่ทำให้หลังสวยเป็นพิเศษเท่านั้นเองครับผมเท่านั้นเลย และก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเห็นผลลัพธ์เท่านั้นเลยครับผมเท่านั้นเลย ผมหวังว่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมพูดเข้าใจยากนะคลิปนี้ ผมรู้สึกว่าผมพูดเข้าใจยากไปหน่อย แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ ออกกำลังกายให้ถูกวิธี หาความรู้โภชนาการกินให้ถูกต้องพักผ่อนให้เพียงพอ โฟกัสกล้ามเนื้อในส่วนที่ทำให้หลังสวยขึ้นเท่านั้นเองครับผมเท่านั้นเองคลิปนี้เนี่ยมีเท่านี้เลยครับผมไม่มีอะไรมากมายเลยลองไปฟังและลองคิดกันดูว่าเอาไปปรับใช้กับตัวเองยังไงได้มั่งแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องลงมือออกกำลังกายครับผมออกไปเรื่อยๆ จนกว่าผลลัพธ์ของคุณจะออกมาให้คุณเห็นเท่านั้นเลยครับผมและคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเท่านี้นะครับถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับถ้าดูแล้วชื่นชอบกันฝากกดติดตามกันด้วยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม